ก็สังเกตเลยวันไหนพูดมากๆกูจะเล่นหลอนจัดเลย ยังฝึก skill ทักษะในการแยกประสาทไม่ออกไว้บางทีเวลาเราพูดใช่ปะพูดกับแชทอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับสถานการณ์ณตรงนั้นนึกภาพออกปะ มันก็จะมีแบบต้องแยกประสาทอะแบบมือกับตาแล้วก็ต้องมองจอแล้วก็โฟกัส อย่างเล่น AD ก็ต้องโฟกัสลัด creep อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ subscribe ขอบคุณ subscribe ครับคุณนอนนิวเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยวันไหนพูดมากก็จะเล่นไม่ค่อยดีวันไหน ไม่ค่อยพูดก็จะเม้มเม้มไปก็ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยอยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรเวลา stream อิ๋วอยากที่จะแบบ คุยกับคนดูไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยเล่นดีด้วย แล้วก็คุยแบบอาจจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ได้อะไรเงี้ยจนจบอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถเล่นแบบว่า pentakill ได้อะไรเงี้ยอันเนี้ยคือแบบว่าที่คิดไว้ที่ว่าอยากจะทำแต่ว่าแม่งทำไม่ได้ทีวะไม่รู้ว่ามันยากอะไรขนาดนั้นก็ดูฟังเหมือนง่ายอยู่นะสภาพเอ้าเป็นไรอะฟังอะไรอยู่หูจะบอดเอ้าเป็นไรไปอะฮะมันก็เป็นเรื่องที่สตรีมเมอร์ทุกคนควรทำได้นะไออะไรแบบเนี้ย เฮ้ยแม่งเล่น sup กูเฮียนี่เดี๋ยวก่อนเถอะมึง เอ้ย ตาคีพลาดไปหนึ่งตัววะ เอ้ยอีกตัวหนึ่งวะเนี่ยเชียร์กูว่าละ เอ้ารถถัง นี่แปลกๆแล้ววะเริ่มฉุนละ GGAD 15 F เฮ้ยเริ่มฉุนแล้ววะอย่าหมิ่นนักได้ปะไม่ค่อยอยากจะเม้มเลยนะครับเล่นเวทปะเนี่ย เล่น AD วะผมว่าเปิดช่องอิ๋ว History และ League of Legends Rank 1 by L เชีย L เลยนะ <laughs> ไม่อิ๋วด้วยนะเป็น L นะไอ้เหี้ยกวนตีนนะมึงนะฮะ พลาดว่ะเมื่อกี้ซับไม่ดูเหมือนผมว่ะโอ้แบบคุณเขาไม่เรียกว่าดูแบบคุณเขาเรียกว่าโยนเนาะแยกมันออกหน่อยใหญ่พี่ต้องสอนว่ะ โหล โยนกับดูแม่งไม่เหมือนกันนะเว้ยคุณจะให้เขาทำอะไรเขาเป็นซับเลี้ยงฮัลโหล เออเริ่มฉุนแล้ว เฮ้ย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 
You have slain an enemy. An ally has been slain. Enemy has been slain.
มันเป็นแผนในหนู พี่นะคำนวณไว้หมดแล้ว
Down.
ตายตายได้ไงวะ
An ally has been slain.
โอ้ เฮียเกือบโดดไปหาซับตายเอา เฮียฟิตได้ triple kill ชิบหายแล้วเฮียมัน6ตัวเหรอวะเพจหนึ่งออโรล่าไม่งั้นมันจะไม่ได้อะไรเลยเว้ยเฮ้ยมันจะตายอยู่แล้วนะมันไม่ยอมกลับเลยโอ้โหถ้ามี ulti นะเดินไปซูมเลยเพราะว่าฉุนจัดเอ้ยไลออนเป็นไรไลออนเฮียไลออนมันจิตใจแตกสลายว่ะโอเคไม่กลับมาละไม่ไปบำบัดมันฟิตหายเหมือนชิบหายแล้วแบบฟิตหาย โอ้โหไอ้เฮียโอเครับเรื่อง4ตัว เริ่มฉุนแล้ววะมาอะไรเยอะแยะเริ่มฉุนแล้ววะโห late game ทำไงดีวะฟิต เฮีย เฮียแล้วว่ะ โอ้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 ลูลูกกูโดนกูยิงเกือบ โอ้ยหนูลูกขอโทษขอโทษ เฮ้ยตัวมันกระเปียกเดียว แต่ว่าฟิตมัน7ตัวแล้ว7ตัวแล้วว่ะทุกคนไงดีวะเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออสักครู่สักครู่กูมาแล้วเนี่ยว้าไปไหนอะ ว่าแล้วภาพแม่งเป็นอย่างนี้จริงด้วยฟิตแม่งโดดหายแบบหายเลยโอ้มึงเกินไปว่ะนูนู ไอ้เคียแล้วไม่มีใครมาช่วยกูเลยโอเคดันล่างจัดไปเพื่อน เอ้า ดีๆนะ กูว่าไม่ดีละเนี่ยนะฮะนะฮะแน่ เก็บฟิตให้กูก่อนเลยอย่างนั้นอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูยิงเองเนี่ยเหี้ย อ้วกน้ำลายยืดเนี่ยเฮ้ย3 3 16อีอย่างกันนั่นได้แต่คิดแล้วก็สงสัยเหมือนกันนะคะผมคิดว่าไม่น่าได้เผื่อน่าจะแพ้ตรงไฟมังกรนั่นแหละ สุดยอดไปเลยกูว่าแล้วเหมือนที่กูพูดเมื่อกี้เลยแพ้ตรงไฟมังกรนั่นแหละไอ้เหี้ยเฮ้ย นี่มันสกอร์ทีมกูแล้ววะเนี่ย บอกว่าขอโทษคุณสามารถบอกว่าไม่เป็นไรด้วยการกดไอเหี้ยมันมีบอกว่ากองไว้ตรงนั้นนะปะวะเหี้ยไม่ต้องขอโทษกองไว้ตรงนั้นแหละไอสัตว์มีปะวะฟิตตัวเดียวเลย กูว่าแล้วมันเป็นอย่างที่กูพูดจริงด้วยแล้วถ้าฟิตเกิดขึ้นมา late game กูจะทำยังไงดีแล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยแล้วไหนแล้วคาราบูโจ้กูงงว่ะปิดไปหาสาวรับเรื่องแชทแต่ละคนพี่เริ่มไม่ไหวแล้วพี่เริ่มชินเลยว่ะหนทางสู่ main AD อยากเย็นเดี๋ยววะคนอื่นเขาก็เล่นได้ทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็เล่นกันเต็มๆหมดเอดง AD บางคนแม่งเล่นได้ทุก role อย่างงี้บางคนแม่งเล่น bot lane คือเล่นได้หมดอะทั้ง sup ทั้ง AD ทำไมวะผมก็เล่น sup ได้ทำไมผมเล่น AD ไม่ได้วะทุกคนผมเริ่มฉุนแล้ววะเริ่มท้อแท้ในโชคชะตาแล้ววะเดี๋ยวป่าให้ไม่ ผมมีกำลังใจแล้วแค่คุณพิมพ์มาว่าเดี๋ยวป่าให้ผมมีกำลังใจเลยโยเนเอ็กโคแอมเบสตาเคซัม กูเจอพี่เคซันเต้อีกแล้ว my god แล้วพี่เคซันเต้อยู่กับพี่คิงเด็ดด้วย ว่าจะย้ายไป stream อีกห้องหนึ่งว่ะทุกคน จะได้แบบว่าเสียงดังได้มากกว่าเนี้ยแบบไม่ใช่จะได้เสียงดังได้เดี๋ยวจะได้แบบเวลาพูดเวลาอะไรจะได้แบบไม่ต้องเกรงใจข้างห้องมาก เพราะว่าบ้านอิ๋วมันมี2ห้องใช่ไหมอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่อิ๋วไว้เก็บของที่อิ๋วขายมาก่อนเนี่ยอิ๋วขายเสื้อผ้ามือสองใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำละแล้วเอาของเก็บไว้ตรงนั้นคือมันจะมี2ห้องแล้วก็ตรงกลางจะเป็นบันไดใช่ปะห้องที่อิ๋วอยู่ตอนเนี้ยที่ stream อยู่ตอนเนี้ยมันเป็นห้องที่ตรงกับหน้าอิ๋วอะจะหันไปทางหัวนอนของบ้านที่ติดกันกับอิ๋วหน้าอิ๋วอะหันไปทางกำแพงที่ติดกับหัวนอนของบ้านที่ติดกับอิ๋วซึ่งเวลาพูดอะไรออกไปอะด้วยความที่กำแพงมันก็ไม่ได้เก็บเสียงมากมันก็จะอาจจะทะลุออกไปเสียงมันอาจจะลอดไปห้องข้างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าห้องฝั่งนู้นอะข้างบ้านรู้จักกันนะก็เคยถามเขาแล้วว่าห้องนั้นแบบมีคนอยู่ไหมเขาบอกไม่มีคนอยู่คือเป็นห้องเก็บของเหมือนกันเขาห้องเก็บของไว้ตรงนั้นก็เลยคิดว่าถ้าย้ายไปห้องนั้นอะเวลาเราพูดอะไรใส่กำแพงหรือว่าตรงนี้ออกไปเสียงมันก็จะทะลุแหละแต่ว่าตรงนั้นไม่มีใครนอนไงนึกภาพออกปะบางที stream แบบดึกอะมันไม่ดึกสำหรับเราแต่ว่ามันก็ดึกสำหรับเขานึกภาพออกไหมเวลานอนคนเรามันไม่เหมือนกันอะ5 ทุ่มอะไรเงี้ยบางทีอยู่ก็ลากยาว5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้อยากเสียงดังอะแต่ว่ามันก็หลุดอะเข้าใจว่าแบบมันหลุดเองอะ
An enemy has been slain.
เชี่ย
Enemy has been slain. An ally has been slain.
วัดปะล่ะ มาดิ วัดเปล่าวัดป่ะพี่ วัดเปล่า วัดป่ะพี่ไอโคกูว่าไม่ใช่นะอันเนี้ยมึงควรกลับบ้านนะ
Killing spree.
สบายสบายปะวะหนอ กูซูมไว้เผื่ออนาคต
Rampage.
เหี้ยชัดดาวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับชิวๆชิวๆชิวๆตอนนี้ชิวๆ
You have slain an enemy. Ally has been slain.
โอเคถ้ามีโดดเมื่อกี้น่าจะได้อยู่แต่เมื่อกี้ไม่มีโดดแล้วอะแฟดแล้วด้วยอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
You have slain an enemy.
โอเค ยังได้อยู่ครับผมยังได้อยู่นะเล่นลูปนี้อยู่นั่นน่ะ แล้วมังกรจะเกิดเพื่อนกูก็ชอบบวกมากๆไอ้เหี้ย
An ally has been slain. Double kill.
ห่วย
Been slain.
จบ เห็นอยู่มังกรจะเกิดมันคงยอมให้มึงฆ่าง่ายๆมั้งไอ้เหี้ยมังกรจะเกิดไหนสัตว์แล้วไปกันสองคนคิดว่า damage มึงแรงมากดิมึงเห็นเคซันเต้ไปเหี้ยเย็ดแม่ฉุนว่ะผมก็ว่าผมก็เล่นพอใช้นะเอาจริงผมเล่นพอใช้นะเว้ยถือว่าในระดับที่พอใช้อะรักนี่โห damage ล้นๆเลยเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้แบบภาพมาจัดเริ่มฉุนรู้ว่ะผมต้องฝึกให้บ่อยกว่านี้ว่ะผมยังวาง trap ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หลายครั้งที่วาง trap แบบมันยังไม่แม่นอะถ้ามันแม่นมันจะได้กว่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นผู้เล่นพรสวรรค์เราไม่ได้ผู้เล่นพรสวรรค์แล้วก็ต้องเล่นบ่อยๆแทนเป็นไงเนี่ยแค่ทำไมเป็นคนที่ทัศนคติดีขนาดนี้วะเนี่ยเฮียไม่ไหววะแล้วอะไร top lane สองคน <laughs> อย่าแย่งกันดิลองให้ผมปาดสักตาหนึ่งว่าของดีนะบอกเลยแบบอย่างนี้อ่ะ AD ก็หนักแล้วอย่าเอ้าอันนี้หมิ่นนะนี่อันนี้คุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเล่นไม่ได้ดั่งใจคุณอะตามคู่ใจผมพูดอย่างนี้น้อยใจวะเครียดวะเฮียนอนไม่หลับละคืนนี้พรุ่งนี้โทรไปลางานแล้วบอกว่านอนไม่หลับครับหลังดังก๊อกแก๊กแก๊กก๊อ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 กเจอเฟย์กับโซอี้เดี๋ยวนี้เจอโซอี้ sup บ่อยมากเลยมันทำไมวะมัน meta หรือมันอะไรวะหรือมันแรงเอามา burst อย่างงี้เหรอใช่ปะเอามาช่วย burst อะไรอย่างงี้ปะเจอหลายตาอยู่นะเฮียแล้วสมอลเดอร์กูเจอแพนทิออนเจอซิปแพคลูกผู้ชายไปหรือว่าจะเจอทาริกล่ะซิปแพคลูกผู้ชายเหมือนกันอาจจะเป็นลูกผู้ชายตุ้งติ้งนิดหน่อยแต่กล้ามใหญ่นะดูดิเทียบกับแพนทิออนเป็นไงทาริกป่าทาริกป่าทาริกป่า หมานกกองกอยผมชอบสาวไทยมากนกแสกคองโกอีกเท่าไหร่วะอีก60วันจะเปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะอยากได้แบบชื่อแบบนั้นเปลี่ยนเป็นสมศรีถิ่นบุญมีไม่ได้แม่งสระอีไม่ได้ไว้เนี่ยใส่สระไม่ได้อะสมศรีถิ่นบุญมีอะอยากตั้งสมศรีถิ่นบุญมีแม่งใส่ไม่ได้ไม่ใส่สระไม่ได้เริ่มฉุนแล้วเป็นอะไรดีวะไม่มีสระสมหมายสมหมายใส่สระเฮ้ยใครกดดักวะเริ่มฉุนแล้วเฮ้ยเริ่มฉุนแล้วสมหมายอะไรดีวะสมหมายวายป่วงไม่เอาชื่อไม่เป็นสิริมงคลสมหมายกายล่างไม่เอาสมหมายสมหมายอะไรดีวะสมหมายชอบสาวไทยมากเริ่มฉุนแล้วว่ะเนี่ยสมหมายนกกองกอยขอบคุณ Subscribe ครับผมจะไปโกก่อนตายจะไปโกก่อนตายโอเคครับขอให้ได้ไปโกก่อนตายครับผมดิดอะเมื่อไหร่นี่ไงหลีกวอยอ่ะหลีกวอยไงครับพี่ผมเข้ามาละเนี่ยผมเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานละเอาจริงยังไม่ได้ออกเลยเนี่ยเริ่มฉุนแล้ววะสมหมายเป็นคนตายไม่ได้ไม่มีไม่ไต่คูสมหมายอะไรดีวะ ไหวครับไหวครับผมตอนนี้ก็ปางตายอยู่ครับสมหมายปางตายนี่ได้ชื่อแล้วสมหมายปางตาย ทำไมสมหมายถึงปางตายเริ่มสงสัยแล้ววะอ๋อรู้ละสมหมายปางตายเพราะอย่างนี้นี่เองเฮียปางตายสมหมายเริ่มไม่ปลอดภัยรัก solo queue ไอ้มันคือสมหมายไว้แค่เริ่มฉุนละเฮ้ยทำไมคุณเจอซิกแพคลูกชายฆ่าได้วะเกฟนอนิวเริ่มฉุนละเจอเขารูปไลท์เหรอก็อย่าไปเคิร์มตามเขานอนิวนี่ไงเจอรูปไลท์เป็นมังกรแล้วไงฮาริกบอกผมไม่สน mindset นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้นเกมตายได้เรื่อยๆนะ
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
โอ้โอ้ ไฟเผาร้อนจัด โอ้ยชีพยิงเกือบตาย
You have been slain.
เออ ไม่ใช่กูนี่หว่าไม่ใช่คาราบุโจ้อะไรเริ่มฉุนแล้วว่าคุณ
Slain an enemy.
<laughs> วันนี้ไม่ชนะเลยเริ่มฉุนแล้วว่ะ ไม่ตายโอ้โหคุณดูผมมีนอนิวผมมีนอนิวผมจะตายได้ไงอ่ะคุณดูนอนิวเขารู้สเต็ปผมโอ้ โอ้
An ally has been slain.
โอ้ โอ้ เฮียตายก็ได้สัตว์เอ้ยมันเล่นลุมอ่ะไม่ยุติธรรมเลยน้องลูกชายหน่อยดิคะไม่งั้นสมชายฆ่าหมดจริงเจอสมชายสมชายหมายสมปองสมชายมาจากไหนเฮ้ยน้องหลับอะไร แม่นจังอ่ะเริ่มฉุนแล้วนะ อู้เฮียอะไรถากหัวเมื่อกี้วะ อู้นี่เดินไปรับหลับเขาทุกรอบเลยว่ะเริ่มฉุนแล้ววะฉุนตัวเองอะเฮ้ยทาลีเราเป็นผู้หญิงไอ้เคียอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองเขาเท่าเรากาเราติโกปฏิกาปฏิกาโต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 เฮียเยอะเกินสี่ตัวเฮีย แห่มาทั้งครอบครัวเลยมั้งเฮียมีแห่ขันหมากไงวะจับให้พี่เกิดเลยดิโอ้โห เริ่มฉุนแล้วว่ะ solo queue จบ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 
Down.
เฮ้ย
You have slain an enemy.
ใครปีนกำแพงบ้านวะไปหาสาวมาอ๋อรู้แล้วอันเนี้ยไม่ต้องบอกอ้าปากก็เห็นลำไส้ใหญ่เสียงเหมือนคนปีนกำแพงบ้านเลยวะ โอ้กูโดดมาหาอะไรไม่รู้โอ้ช่วยด้วยครับไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนเมื่อกี้คือแบบน่าจะเพื่อนอะมันเดินมาจากทางเนี้ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนหวาดเลยคนเรามันก็ต้องมีลืมบ้างสมองปลาทองอะรู้จักเปล่า หลับยาว
Ally has been slain.
โอเคไม่ได้เดินนี่ขนาดนอนกลางวันมาแล้วนะเนี่ย faveforic นอนกองอยู่กับพื้นเนี่ยดูดิ ยิงได้ถ้ามันไม่เข้ามาตันผมอะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เดินเลยนะ นี่ไงเรียบร้อยไอ้เหี้ย คุณดูมันมี AD ตั้งหลายตัว ไอ้ มีคนบอกว่ามันไม่ตันคุณหรอกมี AD ตั้งหลายตัวโอเค จะไปเอาคนแรกเลยจ้องจะเล่นคุณเริ่มฉุนแล้วฉุนแบบหมดแรง
Your team has destroyed an inhibitor. Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
ผมกำลังสนุกสนานเป็นอย่างยิ่งผมกำลังสนุกสนานเป็นอย่างยิ่งเลยนะ
Rampage. Double kill. Ace. An enemy has been slain.
น้านิวฉุนผมว่ะ แต่กูจะบอกเล่นแคทเธอรีนสักพันตาค่อยเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นซีซั่นนี้เล่นสักพันตาน่าจะแบบน่าจะเก่งถ้าไม่เก่งก็ไม่ต้องเล่นเล่นตัวอื่นถูกแล้วไอ้เหี้ยพันเลยเหรอใช่เล่นพันตาเลยสงสารจ้าคุณวะ ถ้าจะทำอะไรแบบเมื่อกี้บอกก่อนนะคะจะได้พับจอไปดู <laughs> เริ่มฉุนแล้วว่ะเมื่อกี้ก็นิดนึงก็แบบโหเขาจะแพ้อยู่แล้วก็น้ำใจนักกีฬาเข้าใจไหมน้ำใจนักกีฬาแบบโอ้ยจะแพ้แล้วว่ะแล้วก็เราก็เดินไปให้เขาคิวแบบเอออย่างน้อยก็ยังได้คิวสักอันหนึ่งวะเข้าใจไหมนี่มันเป็นหลักจิตวิทยาคุณเข้าใจไหมแต่เขาแบบโหมันจะกลายเป็น bad day เกินนะดิ โอ้ โอเคโอเคเมื่อกี้จะอีไปข้างหน้าแต่ว่าดันชี้เมาส์ไปฝั่งตรงข้ามมันก็เลยถอยหลัง อุ้ยดุจัด
Killing spree.
อุ้ย ไม่มีมานาแล้ววะเสียดายวะ
Your team has destroyed a turret. Down. Your team has destroyed a turret.
อืม ไอ้สัตว์ อืม ที่หายละโอ้โห กู อือหือมันรอกูโดดก่อนด้วย สายลมโอเค โอ้ยกูอีกแล้ว มันยังไม่ได้ ulti กะวะเฮียต้องคอยดูว่ามัน ulti หรือยังอะไม่งั้นพอเอ็กซ์ซีปุ๊บแม่งโดน ulti สวนตลอดเลยแม่งเก็บ ulti ไว้ล้วงกูเลยวะเนี่ยไอ้เฮียสักประมาณ25น่าจะมีละ ulti โอ้ยเฮีย โอ้โหไอ้เฮียมันรอดว่ะ โอ้ยเยอะมากเลยว่ะ โอ้ไม่มันจับเสียงหัวใจได้ปะวะตอนนี้มันตึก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 อะดีนะแม่งไม่มีของตีไอ้เฮียบาทถ้ามันเล่นบาทสายตีนะกูแตกไปแล้ว ไอ้เฮียมันจะตายอยู่เลยสัตว์เอ้ย เออ
Been slain. An ally has been slain.
แท็กคามิว โอ้ยเชยกีจะกลับไม่ได้กลับอ่ะ เสียดายว่ะ เฮียทำไมเกมท้ายเป็นอย่างนี้ด้วยวะ ลืมเลยวะเฮีย